สาวปัง
สาวปังแห่งปีค่ะ
เออเราปังขนาดบ่อยบอกไปเซ็
วันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะที่ทาง Kazz Award ได้เชิญพวก
ปังขนาดไหนก็น่าจะเห็นแล้วเมื่อกี้ว่าพี่ๆ
อ่า
เราทั้ง
ทุกคนก็คือบอกว่าหนูคือความหวังหมู่บ้านวันนี้
4คนขึ้นมา
อ่า
หนูอย่าทำให้พี่ผิดหวังกับยอดวิวและ engagement
และสำหรับเพลงที่จบไปเมื่อกี้ก็เป็นซิงเกิลล่าสุด
อ่า
ค่ะ
ของพวกเรา
แล้วเราภูมิใจแค่ไหนเพราะว่าคน
กับเพลง
แฟนๆโหวตเลยนะรางวัลเนี้ย
Mirror Mirror ค่ะ
คือก็ดีใจอยู่แล้วทุกๆรางวัลแหละค่ะ ดีใจหมดถ้าเกิดว่าได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้คือแบบเป็นสาวปังอะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบเป็นรางวัลแรกของปีนี้ด้วยค่ะ ใช่ก็เลยแบบพิเศษหน่อยเพราะว่าเป็นรางวัลแรก
จริงๆช่วงที่ผ่านมาเบสก็ปังมาตลอดนะ
วันนี้พวกเรา aespa ขอ
จริงเหรอคะ
เออปี
ยินดี
เขาบอกว่าหนูถามเขาอยู่
นี้จะปัง เออเออ
ทำไมหนูถึงได้
อ่า
ก็ปีที่แล้วมีแต่เรื่องราว
ปีหน้าเจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
เห็นเบสตลอด ก็เลยได้อะไรอย่างเงี้ย
เออติดทุกไทม์ไลน์
ทุกช่วงเวลาปีที่แล้วทุกคนจะเห็นหน้าหนูเยอะหน่อยค่ะ
ส่งเสียงดังๆให้กับ
ซึ่งปีนี้จะปังต่อ
ว้
ซึ่งปีนี้
ไป
า
จะเห็น
สืบไป
ว
หน้าหนูไหม
วันนี้แม้ว่า
อ่า
ก็อยู่ที่พี่ๆทุกคน
จะมาแค่สี่สาวนะครับแต่เขาจัดเต็มนะฮะให้กับงานของเรา
อ่าถ้าอย่างนั้นพี่ย้อนไปว่า
Kazz Awards 2024 นะครับ
ตอนที่มันแบบ มันแบบมีเรื่องราวเยอะๆแล้วคนแบบ
ทุกคนครับโชว์เมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ให้ความสนใจเราเยอะมากตอนนั้นความรู้สึกมันเป็นยังไง
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับบริสอีกครั้งได้ไหมฮะ
อีกความรู้สึกหนึ่งมันก็รู้สึกแบบอุ๊ยเราไม่มีชีวิตส่วนตัวเลยแต่อีกความรู้สึกหนึ่งก็รู้สึกว่ารู้สึกดีค่ะเพราะว่า
ซาร่าสโลล่าและแพรซังด้วยนะครับ ต้องขอบคุณด้วยนะฮะเอาละฮะมาสู่ช่วงการ
เราก็ได้เงินถ้าพูดตามจริงแบบไม่โลกสวยก็คือมีสินค้าเข้ามีงานรีวิวเข้าอันเนี้ยคือมันก็ทำให้เราได้มีตังค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประกาศรางวัลในช่วงนี้ของเรานะครับซึ่งนี่คือรางวัล ดาวรุ่งหญิงมาแรงแห่งปี
เราก็เลยแบบโอ เค
Rising Female of the Year ครับ
ให้คนสนใจเราก็ดีกว่า
ซึ่งรางวัลนี้นะครับจะมอบให้กับศิลปินดาราดาวรุ่งชาย
ในฐานะที่เราเป็นอินฟลูเอนเซอร์
เออแปลว่าจริงๆสำหรับเบสเบสรู้สึกว่า
และหญิงที่โด่งดังจากการแสดงในหลากหลายบทบาทที่ได้รับผลการตอบรับที่ดี
ไม่เป็นไร พูดถึงหนูได้ มีเรื่องราวเกี่ยวกับหนูได้
และเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนนะครับเริ่มจากดาวรุ่งฝ่ายหญิงก่อนนะครับ
ใช่ค่ะคือตอนนี้คือเบสแบบ โดนมาเยอะแล้วอยากพูดอะไร อยากจะแชร์อะไรก็คือตามสบาย
เอาละฮะ
ณตอนนี้ทุกอย่างมันคลี่คลาย
และรางวัลดาวรุ่งหญิงมาแรงแห่งปี
ไปหมดแล้วเนาะสำหรับชีวิตเรา
ใช่ ตอนนี้ก็คือชีวิตก็คือมีความสุข
Rising Female of the Year มี
เออ
ไปเที่ยวอยู่กับเพื่อน
รายชื่อผู้เข้าชิงดังนี้ครับ
ใช้ชีวิตค่ะ
แปลว่าตอนนี้คือชีวิตค่อนข้างเข้าลู
ผู้เข้าชิงของเราท่านแรกได้แก่คุณ
กดีๆปกติ
นีนา
ดีค่ะ
รินาฉัตรอมรชัย
ปีนี้ก็คือ หนูว่าดีมากๆเลยนะ เพราะว่าก็ยังไม่ได้มีเรื่องเครียดอะไรค่ะ
คุณสแน็คอัญชลีศรีสุข
เรียกว่า drama เบสเอาอยู่จริง
ทุก drama หนูเอาอยู่ก็
ลูกแก้วกมลลักษณ์แสงทรัพย์สิน
แค่ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแต่ถ้าไม่ดรา
เออ
อันดา
ม่าอีกก็ดี
อนันดาเปียวิรัตน์
ซึ่งมัน ซึ่งพิสูจน์ว่ามันผ่านไปจริงสำหรับชีวิตเราถูกปะ
ฮันนา ลอฟเซนบรู
ค่ะ ทุกอย่างมันก็ผ่านไปแบบรวดเร็ว
ภ
แล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ูปาตลีประเสริฐธีร
ก็โอเคค่ะ
ๆอ่ะเบสขออนุญาตถามถึงเรื่องคุณพ่อนิดนึงแล้วกัน
ชัยครับ และสำหรับรางวัลดาวรุ่งหญิงมาแรงแห่งปี
ได้
Rising Female of the Year
ไปออกรายการมาแล้วมีการพูดถึงว่าคุณพ่ออยากจบชีวิตเลยอยากฆ่าตัวตายอะไรอย่างนั้นน่ะ
ผู้ที่จะมาประกาศรางวัลนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับเป็นต่อจีรพัฒน์ครับ
เบสเป็นยังไงบ้างตอนที่คุณพ่อมีภาวะแบบนั้นเกิดขึ้น
บอก
ถ้าตอบแบบตรงๆก็คือหนูก็รู้ เพราะพ่อเคยบอกค่ะว่าเขาอยากไม่อยากอยู่อะไรเงี้ย แต่หนูก็ไม่ได้พูดปลอบหรืออะไร หนูแค่พูดว่าแบบ ถ้าเรา สมมุติว่าถ้าเราจะตายอะค่ะ คนเราไม่ได้ตายง่ายขนาดนั้นอะไรเงี้ย คิดทบทวนดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
แล้วเขาบอกพอเราพูดอย่างนี้เขาบอกแล้วเขาบอกยังไง
เขาก็คิดได้ เขาคิดตาม เพราะว่าคนมนุษย์คนเราอะค่ะ คือเราจะตายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
เออ
ต่อให้เราฆ่าตัวตายไม่ตายก็ทรมาน
เออ
มันก็เป็นบาปให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยินดีด้วยครับ
หนูว่าเราต้องใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ แล้วก็โชคชะตามันคงกำหนดมาแล้วใช่
เรียนเชิญเลยนะครับ
แต่ว่าในความเป็นลูกอ่ะตอนที่ได้ยินเขาพูดคำนั้นว่าแบบ
ตกใจไหม
เขาอยาก
หนูเข้าใจ เพราะว่ามนุษย์ทุกคนมันเคยมีมันก็ต้องเคยมี
ขอบคุณเป็นต่อ
moment แบบอยากตายอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติค่ะหนูก็เข้าใจพ่อแต่เราก็ทำหน้าที่ตรงนั้นก็คือก็แค่อธิบายเขาว่าการตายมันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายค่ะ
ดาวรุ่งหญิงมาแรงแห่งปีนะครับ เชิญครับ
แต่ว่ามันเข้มแข็งมากเลยนะถ้าสำหรับพี่อะว่าแบบเฮ้ยพอเจอสถานการณ์เราสามารถที่จะบอกเขาได้ว่าเฮ้ยแบบ ชีวิตไม่ง่ายขนาด
หนูก็แค่มองตามความเป็นจริงบางคนอาจจะมองว่าง่ายก็ได้แต่สำหรับหนูอะคือถ้าแบบเราฆ่าแล้วเราไม่ตายอย่างเงี้ยมันก็ทรมาน
กล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับ
เออใช
ตอนนี้เรียกว่าเรากับคุณพ่อความสัมพันธ์เป็นยังไง
่ ตอนนี้พ่อก็ happy ค่ะอยู่ขอนแก่น
อ่า
ใช่ค่ะเขาก็แบบอยู่กับเพื่อนๆเขาที่ขอนแก่นถ้าเกิดว่ามีงานที่กรุงเทพก็ถึงขึ้นมา ก็คุยกับพ่อตลอดค่ะ
บ่อยบ่อยแค่ไหนเบสที่แบบพ่อจะกลับมาที่กรุงเทพเลย
มันแล้วแต่งานเลยถ้ามีงานถึงขึ้นมาถ้าไม่มีก็แทบจะอยู่ขอนแก่นตลอด
อยู่มันอยู่กับถาวรเลยไหมคะ
ไม่ถาวรค่ะคือเขาก็มีคุณย่าก็เหมือนอยู่กับแม่อะไรอย่างเงี้ยที่บ้านคือที่นู่นมีบ้านอยู่แล้วที่ขอนแก่นก็อยู่บ้านที่ขอนแก่นแล้วก็ถ้ามีธุระหรือมีอะไรก็ค่อยบินมากรุงเทพก็บินๆไปๆมา
คือเขาบอกว่าการอยู่ขอนแก่นทำให้เขาสบายใจขึ้นหรือว่ายังไงเบส
ๆหนูก็ไม่รู้เหมือนกันเขาอาจจะสบายใจก็ได้ค่ะเพราะว่าต่างจังหวัดมันสบายตาสบายใจอยู่แล้ว
ตอนนี้ตัวเบสเองห่วงอะไรคุณพ่อไหมคะ
ห่วงเรื่องสุขภาพมากกว่าอยากให้ดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
และนี่คือ Rising Female of the
ค่ะเพราะว่าอายุก็เยอะแล้ว
เบนมองกลางหน่อยลูก
โซเชียล
ยินดีด้วย
ให้เขาเล่นไหมอ่ะ
เขาเล่นของเขาเอง
ยินดีด้วยครับ
อ่า
มาต่อกันเลยนะครับกับรางวัลดาว
เบนมองกลางหน่อยลูก
แล้วแล้วข่าว
รุ่งชายมาแรงแห่งปี Rising Male of the Year ครับ
ต่างๆในโซเชียล มันก็ยังคงอยู่เหมือนกันอ่ะเบสจะบอกเขายังไงให้แบบว่าไม่อย่าไปคิดมาก
และผู้ที่เข้ารอบนะฮะเข้าชิงมีดัง
อ๋อ
นะ
ต่อไปนี้ครับ
หนูว่าตรงนั้นเขาคงถ้าเกิดว่าหนูเดานะหนูไม่เคยถามแต่หนูว่าเขาคงแบบปล่อยผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเรื่องมันก็ผ่านมาแล้วแต่ถ้าเกิดคนยังคอมเมนต์อยู่มันก็ห้ามไม่ได้ใช่
ท่านแรกได้แก่คุณเจมีไน น์นรวิทย์ทิติเจริญรัก คุณพาเวลนเรศพร้อมเผ่าพันธุ์
เมื่อกี้
คุณเจมส์สุภมงคลวงศ์วิสุทธิ์
แต่ว่าแต่ว่า แบบอยากรู้ว่าความรู้สึกเขาเป็นยังไงบ้าง
คุณวิลเลียมจักรพัฒน์แก้วพันพงศ์
หนูก็ไม่ได้แบบ
คุณอองรีออสการ์เอ็ดเวิร์ดวัดราตรี
เศร้าหรือว่าอะไรเลยอะก็คือแบบเขาขอโทษก็แบบบอกว่าไม่เป็นไรอะไร
คุณแพทผาประแดงจงกลรัตนาพรครับ
ในฐานะที่เบสเป็นแบบหัวหน้าครอบครัว
และทุกท่าน
ค่ะ
พอตอนนี้เราต้องดูแลครอบครัวเรายังไง
ครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลดาวรุ่งชายมาแรงแห่งปี Rising Male of the
หนูก็ดูแลมาปกติหนูดูแลครอบครัวมาตั้งแต่หนูอายุ 18ค่ะ
เออเออ
Year
มันค่อนข้างนานแล้วมัน
ได้แก
balance ได้แล้วค่ะ
่
อืมก็คือ
ขอแสดงความยินดีกับ
แล้วเรื่องของความรู้สึกคนในครอบครัว
เจมีไนน์นรวิทย์ทิติเจริญรัก
จริงๆหนูอะไม่ค่อยดึง drama เท่าไหร่หนูก็จะไม่รู้ว่าคนในครอบครัวคิดอะไรยังไง
ยินดีด้วยนะ
ใช่ค่ะ
แต่เรามีบอกไหมบอกแม่บอกน้องบอกพ่อว่าเออโอเคไอ้ช่วงเวลาที่มันผ่านมาที่มันเจออะไรอย่างเงี้ย
ครับ แม้วันนี้เจ้าตัวจะไม่ได้มานะครับ ก็ได้รับไปถึง 2 รางวัลแล้วเรียบร้อยนะครับ
ก็คุยก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเหมือนทุกครั้งซึ่งมันก็ผ่านไปจริงๆเพราะตอนนี้มันก็ผ่านไปแล้ว
มีคลิปมาฝากด้วยครับเชิญรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะ
แปลว่า ถ้าสำหรับเบสเบสรู้สึกว่าตอนเนี้ยครอบครัวเราโอเคมาก
สวัสดีครับผมเจมีไนน์นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ
โอเคค่ะตอนนี้หนูก็ happy นะไม่ได้มีเรื่องเครียดเลยค่ะ
รางวัล Rising Male of the Year นะครับดาวรุ่งชายมาแรงแห่งปีนะครับ
แล้ว หลังจากที่อัดรายการเสร็จเนี้ยได้มีการคุยกันนอกรอบไหมแบบว่าคุณพ่อมี
เขินว่ะ <laughs> แต่ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับรางวัลนี้ผม
พูดอะไรเกี่ยวกับตัวหนูไหมเพราะว่าพ่อก็เป็นห่วงหนูเหมือนกัน
เพิ่งรู้ว่าเป็นรางวัลที่ทุกคนโหวตกันมาด้วยนะครับก็
ค่ะ
ในเรื่องการที่หนูต้องแบกรับทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องข่าวมาพูดอะไรอย่างเงี้ยมีการคุยนอกรอบอะไรกันไหม
ขอบคุณทุกคนมากๆที่เห็นว่าผมมีศักยภาพหรือว่ามีอะไรที่จะสามารถเป็นดาวรุ่งชายมาแรงแห่งปีได้นะครับ
ไม่ค่อยได้คุยคือครอบครัวหนูจะไม่ได้เป็นครอบครัวที่แบบมานั่งตั้งโต๊ะคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็หวังว่าจะมาแรงอย่างนี้ไปทุกๆปีนะครับแล้วก็
ก็ ไม่มี ก็ส่วนใหญ่ก็คือ
ผมก็จะทำผลงานดีๆให้ทุกคนมา
บอกกันอัปเดตกันว่าแต่ละ วันทำอะไรแค่นั้นเลยค่ะ
ครับณตอนนั้นเบสตกใจไหมที่เห็นคุณพ่ออยู่ดีก็เสียน้ำตาออกมาเพราะว่านานๆทีจะไม่ค่อยเห็น
ยินดีด้วยกับเจมีไนน์ครับ
นั่นน่ะ
ไม่ค่อยเออ
เอาละฮะ
ในรายการเหรอคะ
ใช่ใช่
ก็เข้าใจได้คือหนูรู้ว่าเขาเครียดหนู
ตอนนี้เราเข้าสู่ part ที่ 3 แล้วนะครับที่
เออ
รู้
กับการประกาศรางวัลของเรานะฮะก่อนที่เราจะไปกันต่อ
ปัญหาเนี้ยหนูรู้มาตลอดแต่ว่า ทุกๆเรื่องอะค่ะเราต้องเผชิญหน้ากับมันอะไรอย่างเงี้ยการตายไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะขอพักสักครู่หนึ่งก่อนที่จะไปกันต่อนะฮะมีหนุ่มๆที่เขาจะมาร้องเพลงเพราะๆให้เราทุกคนได้ฟังกันนะฮะ
ปัญหาเราต้องแก้ ในเรื่องตรง การอยากตายหรืออะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันเป็น
นั่นก็คือ Proxy นั่นเองฮะ
เรื่องของโชคชะตา
แต่เขาได้มีขอโทษหนูอะไรไหมที่ทำให้หนูลำบากใจเพราะแต่หนูบอกเองว่าหนูไม่ได้ลำบากใจอะไรเลยกับเรื่องนี้ที่
ก่อนที่จะไปเจอกับ Proxy นะครับ ขอประกาศหนึ่งรางวัลนะครับ
เขา ส่วนใหญ่เขาจะขอโทษเรื่องแบบว่าใช้หนี้มากกว่า
อ๋อ
และรางวัล
ใช่
เออณตอนนี้
ต่อไปก็คือรางวัลหนุ่มวัยใสโดนใจแห่งปีครับ
ปัญหาในครอบครัวมันค่อยๆเคลียร์ไปทีละ step แล้วมันยัง เหลืออะไรบ้างไหมเบส
และผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ได้แก่
ครอบครัวตอนนี้ปกติค่ะราบรื่นตอนนี้ก็คือแบบน้องชายก็จะเปิดเทอม
โชกุน PROXIE ครับ
แม่ก็ตามเราที่งานเราก็มีงานทำมันก็ปกติราบรื่น
คุณอรศรีชัยชนะนะครับ
ครับขออีกประเด็นหนึ่งหลายๆคนเชียร์กับความสัมพันธ์พี่มิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สรุปยังไงครับ
เรียนเชิญโชกุนขึ้นมารับรางวัลหน่อยครับ
คุณเบส
โชกุนอยู่ไหน
เพื่อนกัน
อ๋อ
อ๋อ
เออ
เชิญฮะ
แบบคิวเทโอป้าเลยเนี่ย
อ๋อ
เออ ตกใจ
เพื่อนแท้มาก
หรือว่าคนอยากให้หนูมีแฟน
ก็ไม่ต้องคนอยากหรอกหนูก็อยากมีแฟนอะ
และนี่คือรางวัลหนุ่ม
เออ
แต่คุณมิกไม่คือไม่ใช่สเปคหนูเลยเหรอ
วัยใสโดนใจแห่งปีนะครับ
เพื่อนค่ะ
แต่เบสสัญญาว่าอะไรนะ
ดีใจด้วยฮะ
จะไม่ประกาศว่ามีแฟนจนกว่า จะ
จะลืมแล้ว
จะแต่งงาน
เออ
ใช่จะไม่เปิดตัวจนกว่าจะแต่งงาน
จะแล้ว ว้าว
อ้าวทำไมอ่ะทำไมเพราะโดยปกติเบสเป็นคนเปิดเผยมากนะ
เชิญฮะ สักเล็กน้อยครับ
เดี๋ยวเลิกกันอีก
โอ้โห
แล้วเบส
ขี้เกียจ
เดี๋ยวเป็นข่าวอีก
ไม่กลัว ไม่กลัวแบบว่าหนุ่มๆที่อยากจะมาจีบหนูอ่ะเขาจะรอคอยไม่ได้หรออะไรเงี้ยเขาจะไม่กล้ามาทำคะแนนหรออะไรเพราะหนูประกาศไปอย่างเงี้ย
ก็ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทาง KAZZ มากๆครับผมที่ให้เกียรติคุณได้เป็นรายชื่อหนึ่งรายชื่อผู้เข้าชิงหนุ่ม
หนูว่าแบบคบกันจริงๆหนูเป็นคนที่ชิลมากค่ะถ้าคบกับหนูคือหนูสามารถทำตัวปกติได้นะหนูไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า
สาววัยใสครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากจริงๆที่ ได้รับรางวัลนี้
เฮ้ยอย่าลงนะ
เออ
อย่าเดี๋ยวคนเห็นใส่หมวกใส่แว่นเอ้ย
ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ตอนนี้ คือทุกคน
ฉันเบสคำสิงแบบไม่มีหนูว่าปกติแต่แค่อาจจะไม่ได้แบบ
เพราะว่า คุณแบบ รับรู้ตลอดเลยว่าทุกคนอดหลับอดนอนกันมากแค่ไหนในการที่ช่วยกันโหวตให้กับทุกคนก็เพราะว่าการโหวตและสนับสนุน
บอก สื่อหรือว่าอัพรูปลงอะไรอย่างเงี้ยก็คบกันแบบราบรื่นส่วนตัวดีกว่าแล้ววันหนึ่งถ้าแบบมันใช่มันถึงจุดที่แบบแต่งงานกันอะไรเงี้ย
ผมว่าหลายๆคนจริงๆครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่อดหลับอดนอนเพื่อคุณเสมอครับผมคุณวันนี้คุณทำเกินตัวมากๆแล้วก็พวกผมเอง
ค่อยเปิดเพราะว่า จุดเป็นแฟนกันนะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้เราอาจจะเลิกกันก็ได้ซึ่งหนูไม่อยากแบบมีข่าวอีก
เออ
ขอโทษนะเบสเพราะว่า
คุณตื่นเต้นมากเลยตอนนี้
ที่ผ่านมามัน
คุณเชื่อว่ารางวัลหนุ่ม
มันยังมัน
มันทำ
สาววัยใส
ทำให้
ให้เราต้องแบบ
มันเตือนสติเราใช่ไหมมันถึงเราทำให้เรา
มันเป็นรางวัลที่ เป็นตัวแทนของคน
ความรักที่ผ่าน
เป็นตอนเนี้ย
ที่
มามันทำ
คือมันก็ต้องเตือนแหละเพราะว่า
เพราะฉะนั้นคุณอยากให้ทุกคนอยากให้
ผ่านมาเยอะเจ็บมาเยอะ
ที่ผ่านมาก็ค่อนข้างฉ่ำค่อนข้างจะแบบ
ท
และนี่คือหนุ่มวัยใสแห่งปีครับโชกุน PROXIE ครับ
เวอร์วัง เราก็ต้องเอามาเรียนรู้ค่ะว่าแบบต่อไปเราก็จะไม่มีแล้วจะ
เดี๋ยวให้โชกุนลงไปเตรียม
เออ
เบาๆค่ะ
ตัวนะฮะเพราะว่าช่วงต่อไปนี้นะฮะ
แต่สวยๆอย่างเบสไม่มีหนุ่มเข้ามาคุยเลยเหรอ
มีเรื่อยๆ
อาแสดงว่าก็ยังศึกษาเหรอ
จะเป็นโชว์ของห่นุ่ม PROXIE เลยทุกคนพร้อมไหมฮะพร้อมไหม
อะไรนะคะ
มีเรื่อยๆก็คือยังพูดคุยกันอยู่
เสียงยังดีอยู่ไหมฮะ
ไม่รีบค่ะ หนูว่าหนูอายุปีนี้หนูอายุ 24มันยังสามารถไปได้อีกอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเรายังมีโอกาสได้เจอคนอื่นอีกหรือว่า
ต้องบอกว่าการประกาศรางวัล Kazz Award 2024 เนี่ยเดิน ทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับตอนนี้ก็จะ
เออ
ใช่ไม่ใช่อะไรเงี้ยมันยังตัดสินไม่ได้ก็ไป
สู่ฐานที่ 2 นะฮะ
เรื่อยๆ
เรื่อย
เรื่อยๆนี่ในหรือนอกจ๊ะ
ใครแล้วฮะ ใครแล้วฮะ
ๆอุ๊ย
หมายถึงว่าพี่ไม่ได้เจาะจงว่าใครแต่ว่าพี่แบบว่าที่มีคุยอยู่มันมีทั้งในหรือ
ตอนนี้พิธีกรเบลอไปหมดแล้วนะฮะให้ขึ้นทางเองนะครับแต่ทุกคนพร้อม
ไม่
นอก
ใช่ไหมครับพร้อม
บอก
ไม่บอก
ไหม
ไม่หรอก
เป็นไฮโซไหมคะ
พร้อมไหมขอฟังเสียงฝั่งซ้ายปีกซ้ายหน่อยได้
เอาแล้ว
ไม่บอก
ไหมฮะปีกซ้าย
หล่อไหมคะหล่อไหม
พูดได้ยังพูดได้ยัง
เฮ้ยเรื่องหล่อมันแน่นอนอยู่แล้ว
เออ
ต้องสวยแค่ไหนจะได้มีคนคุยเยอะๆแบบนี้
ยังแรงดีไม่
ไม่
อันนี้ถามเหรอ
อันนี้ตัดพ้อ
ขอฟังเสียงปิดขวาหน่อย
ขอฝากหน่อยได้ไหม
ได้
วันที่ 26 พฤษภาค่ะ
ไม่มีใครยอมใครเลยฮะและทั้งสองฝั่งถ้า
หนูจะจัดงานมีตตัวเองค่ะ
อ่า
ส่งเสียงพร้อมๆกันจะดังขนาดไหนฮะหนึ่งสองสาม
ก็ที่ยูเนียนมอลล์นะคะสามารถซื้อบัตรได้ดูรายละเอียดได้ที่ IG ของเบสเชิญพี่ๆ
อ่า
ถ้าพร้อมขนาดนี้ไปสนุกกันเลยกับ PROXIE
สื่อมวลชนด้วยนะคะหนูเล่นคอนเสิร์ตครั้งแรก มีแขกรับเชิญด้วย
อ่า
ใครบ้างใครบ้าง
ไปดู มีพี่เบิ้ลปทุมราช มีพี่โตโน่ มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ
โอ้
มีโซนสื่อไหม
อ่า
ใครนะ
มีโซนสื่อไหม
ให้เขาพูดให้จบก่อน
จบงานเดี๋ยวพาไปเลี้ยง
เออ
เดี๋ยวเมา
ไม่
ให้น้องมันพูดให้จบ
ด้วยกัน
ไป
ก่อน
ได้นะ
จะบอกว่าเบสอย่าพูดเยอะเดี๋ยววันพฤหัสไปสับอีก
เออ
วันนี้วันพฤหัส
อะไรอ่ะ
เรา
ใช่เดี๋ยวเรา
มีงานอีกทำไม
มีแต่
มีงาน
กันอีก
เรามีงานนี่
เดี๋ยวให้สาม
งานอีก
อ่ะ
มีใครอีกมีใครอีก
ไม่รู้อะแต่ว่าวอนทุกคนนะคะ ไปงานมีตหนูด้วยนะคะ ปีนี้ก็คือจัดยิ่งใหญ่มาก แล้วก็ที่สำคัญคือหนูโชว์ทุกโชว์คือตั้งใจมาก หนูร้องเองเต้นเองร้องสด
เออ
ไปดูความแบบบ้า
เออ
เออ
ไปดูความแบบ
มี
อะไรเงี้ย
สิ่งมีเครื่องดื่มอะไรที่ทำให้มันดู joy กับคอนเสิร์ตครั้งนี้ไหม
เดี๋ยวไปนอกรอบ
จบงานเดี๋ยวพากิน
อ๋อเลยแต่จอง
ไปไหมอะ ไปถ้าไป
เดี๋ยวจองตัวคิวเลยแล้วขอทำเบื้องหลังเลย
พี่ไปกับหนูอะไปกับหนูมันสนุกอยู่แล้วหนูอะกระเทยเลี้ยง
เออ
พูดแล้วนะ
ไม่ต้องห่วง
เออพูดแล้วนะ
พูดแล้วนะเดี๋ยวฉันแบบลองคิว
วันที่เท่าไหร่นะ
มา
พูดมีคนดูแล้วนะ
ยูเนียนมอลล์นะคะ
มา
26 พฤษภาที่ยูเนียนมอลล์ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เก่งมาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เบสแกรู้ไหมเนี่ยว่าพฤหัสแกมีงานอ่ะ
กูอยากรู้งานใครถ้าถามหมดขนาดเนี้ย
อ๋อ ใช่
เออเดี๋ยวค่อยเดี๋ยว
เดี๋ยวไปขยี้งาน
ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้สร้างเรื่องก่อน
เอ้า
เบส insert ก่อน
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยไม่ได้เพราะก่อนลุกก่อน
ได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวมีประเด็นอีก
เบสจ้ะ
เบส
กล้องนี้หน่อยนะคะ
พี่อยากไปบุกเบื้องหลังวันนั้นอ่ะ
เบสจ๋ากล้องนี้ด้วย
กล้องนี้หน่อยนะคะ
ให้พี่ติดต่อผู้จัดการหน่อยได้ปะ
โอเค
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต
เบสกล้องนี้หน่อยนะคะ
เบสจะมาเลย
กล้องนี้หน่อย
เบสก็พี่หน่อย สวยว่ะ
เบสฝั่งนี้นะเบสฝั่งนี้นะ
ขอไปบุกเบื้อง